สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้นะแท่ง day นั้นจบแดงถอดไส้นะคะแท่งนี้ให้ความหมายว่าเริ่มมีแรง sell ไปแล้วนะคะ เมื่อวานกราฟทองค่ะไปแตะ high สูงสุดนะคะหรือว่า new high อยู่ที่ราคา สามหกเจ็ดสี่เจ็ดห้า โดยประมาณนะทำให้กราฟทองนะคะไม่สามารถขึ้นต่อได้ค่ะ มีแรงขายเข้ามา หรือว่ามีแรง sell เข้ามานะคะทำให้ day เช้านี้จบเป็นแดงถอดไส้ค่ะ ซึ่งลักษณะนี้นะคะเป็นลักษณะของการที่กราฟนะคะไปเจอราคาสูงๆแล้วก็ตลาดมีการเทขาย แต่ว่าการเทขายนั้นนะคะจะกลับมาที่ area แนวรับ ซึ่งอยู่ที่ว่าแนวรับไหน แนวรับ time frame เอ็ม สิบห้า แนวรับ เอ็ม สามสิบ แนวรับ เอช หนึ่ง แนวรับ เอช สี่ แล้วก็จะมีการดันราคากลับขึ้นไปเช่นเดิมนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของกราฟทองวันนี้นะคะในส่วนของ time frame เอช สี่ นะคะในช่วงเช้าวันนี้ เอช สี่ ตอน เจ็ดโมงจบเป็นเขียวสั้นกว่าแดงนะคะแท่งนะคะลักษณะของกราฟก็แพมมองว่าเหมือนกราฟจะมีการกลับมาพักตัวนะคะในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ time frame เอช หนึ่ง นะคะทำท่าว่าจะกดราคามาที่ area แนวรับเช่นกัน จริงๆ ราคาปัจจุบันที่กราฟทองอยู่นี้นะคะเป็นราคา area แนวรับนะคะในส่วนของ เอ็ม สิบห้า นั่นเองค่ะ หรือถ้ามองภาพแท่งเทียนจะเป็นลักษณะของกราฟที่มาถึง area แนวรับในส่วนของ เอช หนึ่ง นั่นเองค่ะ และก็จะมีในส่วนของแนวรับนะคะที่เป็นนะคะแนวรับของแท่งเทียนอีกชุดหนึ่งที่อยู่นะคะกับชุดแท่งเทียนนี้ที่เป็นแนวรับนะคะถ้าสมมติว่ากราฟสามารถทะลุแนวรับแรกได้จะลงมาแนวรับที่สอง ซึ่งตรงนี้จะมองเป็นจุด buy นะคะราคา สามสิบห้า นะคะเก้าสิบห้า โซนนี้จะเป็นราคาจุด buy สามห้าเก้าห้า สามห้าเก้าศูนย์ ตรงนี้จะเป็นจุด buy เพราะถือว่าเป็นลักษณะถ้าสมมติว่ากราฟลงวันนี้นะคะจะเป็นลักษณะ head and shoulder นะ อันนี้ไหล่จะตกนิดนึง พอไหล่ตกปุ๊บจะมีโอกาสลงมาตรงนี้ แต่ตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่ากราฟมีแรงมากพอก็จะค่อยๆไต่ราคากลับขึ้นไปเช่นเดิม ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นเช่นเดิมนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องดูอีกทีนึงว่าจะเด้งมากเด้งน้อย มีอยู่ว่าถ้ากราฟจะจบแดงจะเด้งนิดนึงแล้วก็ย่อกลับลงมา แต่ว่าถ้ากราฟจะถอดไส้กลับเป็นเขียวขึ้นนะคะ กราฟก็จะสามารถทะลุตรงจุดนี้แล้วกลับขึ้นไปด้านบนได้เช่นเดิมนะ ดังนั้นลักษณะของแนวรับเนี่ยต้องต้องดูดีๆว่านะเขาจะเป็นการเด้งเพื่อขึ้นต่อ หรือนะจะเป็นการเด้งเพื่อกดราคาลงมาอีกแนวรับหนึ่งนะคะ ซึ่งจะจะมีในส่วนของแนวรับตรงโซนตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ถ้าลงมานะอ่ะดังนั้นนะคะ ถามว่าวันนี้โค้ชแพมเลือกเทรดหน้าอะไร เนื่องจาก day วันนี้เป็นแดงขัดแย้งกับเทรนนะคะ day วันนี้เป็นแดงขัดแย้งกับเทรนนะดังนั้นโค้ชแพมอาจจะขอดูกราฟก่อนในช่วงเช้า แล้วก็จะดูว่าตลาดจะเลือกอะไร เช่นตลาดเช้าจะขายจริงไหม หรือจะซื้อกลับ เช่นอาจจะนะทำไส้นิดนึงแล้วก็ซื้อกลับ แล้วก็ก่อกลุ่มแนวรับ แล้วดันราคาขึ้นไปนะคะ เป็นนะคะ day เขียวก็ได้นะ เนื่องจากต้องบอกว่าตรงนี้เป็นแนวรับนะคะ เราไม่ได้ sell กันแนวรับนะคะ แนวรับเขาเอาไว้ buy นะ ดังนั้นการที่กราฟจะทะลุแนวรับได้ก็คืออยู่ที่ว่าแรงของตลาดมีแรง sell ลงมาเรื่อยๆ หรือว่าแรงขายลงมาเรื่อยๆ ก็จะทำให้กราฟสามารถทะลุมาถึงแนวรับล่างได้นะคะดังนั้นอย่างที่บอกไปว่า day วันไหนที่ขัดแย้งกับเทรนด์เราอาจจะต้องชมก่อน แล้วก็ดูว่าตลาดจะเลือกอะไรอาจจะเลือกบ่ายหรือเย็นนะคะ นี่คือการวางแผนการเทรดกราฟทองในช่วงเช้าวันนี้นะคะแล้วคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะสำหรับท่านที่นะคะได้รับรางวัลเมื่อคืนเมื่อคืนมีกิจกรรมนะคะแจกทองคำแล้วก็แจกเงินสดนะคะจากโบรกเกอร์ Exness แล้วก็จากโค้ชแพมนะคะสำหรับนะคะรายชื่อนะคะเดี๋ยวโค้ชแพมจะประกาศเป็นเลขที่บัญชีนะคะสำหรับเลขที่บัญชีท่านที่ใช้โบรกเกอร์ Exness ใช้ partner โค้ชแพมโค้ชโรแล้วก็ทีมงานนะคะสามารถทักมารับนะคะ รางวัลได้นะคะรางวัลสูงสุดนะคะจะเป็นทองคำหนึ่งบาทมูลค่าอาจหนึ่งบาทสองรางวัลนะคะแล้วก็รางวัลหนึ่งสลึงสามรางวัลแล้วก็เป็นเงินสดนะคะ เงินสด หนึ่งพัน บาทสิบรางวัลแล้วก็เงินสด สองพัน บาทห้ารางวัลแล้วก็เงินสด สามพัน บาทนะคะสิบรางวัลนะคะจากโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะสำหรับท่านไหนที่ได้รับรางวัลก็สามารถตรวจสอบรายชื่อได้นะเดี๋ยวโค้ชแพมจะลงไว้ที่เพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะโอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปขอท่านนะคะมีวินัยมีกำไรกราฟเทรนขาขึ้นต้องเลือกเทรดหน้า buy นะคะอย่าเพิ่งเข้านะคะเช้านี้อาจจะเป็นการหลอกหลอกสลับแท่งแล้วสุดท้ายดันราคากลับขึ้นไปเป็นนะคะอ่าเป็นแท่ง day เขียวได้นะคะเนื่องจากกราฟเป็นเทรนขาขึ้นนะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป